มีใครสั่งเบต้าแคลหรือเปล่าครับ
อ๋อสั่งค่ะสั่งค่ะ
ครับ
<chuckles>
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ๋อคุณมนตรีมาเองเลยเหรอคะ
<laughs> มาเองครับมาเอง
เชิญมาข้างในก่อนนะคะ
ครับผมสั่งเบต้าแคลนะครับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ <chuckles>
สั่งเบต้าแคลทั้งหมด 3 กล่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
3 กล่อง 3 กล่องครบถ้วนครับพี่ครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> ตอนที่เริ่มสั่งเบต้าแคลครั้งแรกเนี่ยมันมีอาการอะไรขึ้นมาเหรอครับถึงได้สั่งอะ
อ๋อสั่งเพราะว่าตอนแรกนะคะมีตัวเองอะมีอาการที่ขยับเข่าขยับขา
อืม
ขยับตัวเนี่ยลำบากมากเลยค่ะ
ครับ
ปวดแข้งปวดขาจะเดินไปไหนก็เดินลำบากก็ไม่อยากจะไปไหนบ้าน3ชั้นนี่ขึ้นไปไม่ถึงเลยค่ะอยู่ในชั้นล่างชั้นเดียวลูกเขาก็อยากจะชวนไปเที่ยวไปไหนเราก็อยากไปนะคะแต่ว่าไปไม่ไหวเดินลำบากมากปวดทรมานพอเดี๋ยวนี้นะตั้งแต่ทานเบต้าแคลไปอะค่ะ
ฮะ ไม่ถึง อ๋อ ฮะ ครับ อา ครับ
เดินลิ่วเลยค่ะไปเที่ยวกับลูกนี่เดินนำหน้าไปเลยค่ะ
โอ้โฮ <laughs> ลูกตามไม่ทันเหรอ
เราไม่ทันเลยค่ะ <chuckles> ว่าแม่หายไปไหน
<laughs> ครับผม
<laughs>
แล้ววิธีทานเนี่ยทานยังไงอะครับ
อ๋อก็ทานวันละ1เม็ดค่ะ
ถูกต้องแล้วครับทานวันละ1เม็ดนี่ถูกต้องแล้วนะครับแต่ผมเสริมนิดหนึ่งนะครับคือถ้าจะให้ผลดีนะครับต้องทาน
ค่ะ
พร้อมกับอาหารมื้อแรกของวันนะครับไม่ใช่ว่าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยดื่มกาแฟถ้วยหนึ่งแล้วตามเลยนี่ไม่ได้นะครับเพราะกาแฟไม่ใช่อาหารนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะปรึกษานะครับสามารถที่จะโทรศัพท์ไปได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเบต้าแคลของเราได้เต็มที่เลยนะครับ
ค่ะๆขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมต้องไปต่อแล้วนะครับครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะๆขอบคุณมากเลยค่ะโอ้โฮคุณมนตรีค่ะอุตส่าห์มาส่งเองเลยนะคะ <chuckles> ดีใจจังเลยค่ะ
ครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ ครับผมครับ ครับผม รีบโทรเลยนะครับเบต้าแคลสูตร plus เพิ่มสูตรใหม่แต่ราคาเดิม